เขาท้าบอกว่าถ้าผักไม่งามเราจะให้เตะตูดว่างั้น สงสัยจะได้เตะตูดคนหรือไม่งั้นก็ผักจะงาม สวัสดีค่ะทุกคน ไปเมื่อเช้าไปซื้อเบี้ยมะเขือมา ตัวเองเพาะไม่ขึ้น ไปซื้อเข้ามา5ต้นงามๆเลยแหละ เดี๋ยวจะไปปลูก เพราะว่าตอนนี้แดดเริ่มจะอ่อนๆละ มาตอนกลางวันนี่แดดแรงมากเลยวันนี้อากาศร้อนมากเลย30องศา เดี๋ยวไปทำสวน ไปปลูกมะเขือกับด้วยกันค่ะ อันนี้กากกาแฟนะคะ เก็บเอาไว้เดี๋ยวจะเอาไปทำปุ๋ย ไปปลูกผักค่ะ โอ้ยเต็มไปหมดเลย มะเขือ5ต้นมะเขือเปราะ ดอกไม้ ดิน ขนลงรถมาทีนี้ เดี๋ยวปลูกใส่กระถางนะคะ เผื่อหนาวจะได้ย้ายเข้าไปในตู้ได้ เดี๋ยวใส่อันนี้รองก้นถางไปก่อน ก่อนที่จะใส่ดินเราก็จะมาใส่ดิน
เดี๋ยวปลูกนี่เสร็จเราจะไปใส่ปุ๋ยต้นกระถิน ไม่ค่อยงามเลย เดี๋ยวจะเอาไข่กับกาแฟไปใส่ เดี๋ยวปลูกนี่เสร็จก่อนนะคะปลูกมะเขือเสร็จ ก็ปลูกต้นไม้ต่อดอกไม้ต่อ ดอกไม้ก็ชอบนะคะ ไม่ใช่ว่าชอบแต่ผักฮัลโหล
ประมาณนี้ ดอกไม้เขือ สักพักจะรดน้ำ เมื่อกี้ก็เด็ดใบล่างเขาออก พยายาม เด็ดใบข้างล่างออก เริ่มจะแตกแล้วนะ เนี่ย อีก2ต้น เดี๋ยวเอาดอกไม้ขึ้นบนบ้านก่อน หลังจากที่ ปลูกมะเขือกับดอกไม้เสร็จ เหงื่อแตกเพราะว่าปลูกในแดด ทีนี้ก็จะมา เปลือกไข่ เก็บมาจากที่ร้านนะคะ แล้วก็ไข่อีกสัก5ฟอง แล้วก็กากกาแฟ จะเอามาขยำใส่ด้วยกัน แล้วก็จะเอาไปใส่ต้นกระถิน เพราะว่ามันไม่ค่อยงามเลยอะปีนี้เมื่อก่อนนี้งามงามเดี๋ยวนี้เหมือนกับดินที่ปลูกเขาจะไม่ค่อยมีปุ๋ยแล้วอะไม่มีอาหารแล้วอะทีนี้ไปได้สูตรเคล็ดลับที่ไม่ลับมา <laughs> จากน้องสาว เลยจะลองทำตามดู เขาท้าบอกว่าถ้าผักไม่งามเราจะให้เตะตูดว่างั้น สงสัยจะได้เตะตูดคนหรือไม่งั้นก็ผักจะงาม เดี๋ยวมาลองทำดู <laughs> นะคะ ว่าจะได้เตะตูดคนไหม ดู ขยำไปในนี้เลยแหละ ไม่รู้จะพอไหมนะไข่5ฟองเนี่ย ถ้าไม่พอเดี๋ยวเอาเพิ่ม ปั๊บส่วนผสมกากกาแฟ โอ้ยเนาะพาเล่นอะไรเนี่ย เดี๋ยวไปเอาไข่เพิ่มอีกก่อนมันแห้งๆเน่ามือก็เลอะแล้วเนี่ย ไปเอาไข่อีกก่อน2ฟอง ไม่มีอะไรผิดไม่มีอะไรถูก ลองทำไป ข้นไปไหมอ่ะ เดี๋ยว มีน้ำอันนี้ น้ำซาวข้าว น้ำซาวข้าว เดี๋ยวใส่น้ำซาวข้าวไปหน่อย เพื่อความเข้มข้น เพื่อความ จะได้หยอดง่ายๆ น้ำซาวข้าวกับน้ำตาลที่หมักเอาไว้ อาทิตย์หนึ่งแล้วแหละ เราจะเอาไว้ฉีดใบเอาผสมลงไปในนี้ ทีนี้ก็ เหลวตักได้ละ อันนี้แหวกแนวสูตรดั้งเดิมหน่อยนะ เจ้าของสูตรนะ เพราะว่า มันเปลือกไข่มันเยอะเกิน มันก็เลยข้นไป ก็เลยแหวกแนวหน่อย นะคะ เดี๋ยวหาช้อนไปตัก ทีนี้ก็จะไป หยอดใส่ต้นโคนต้นไม้กันละค่ะเนี่ย ดูต้นกระถิน เนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ย ไม่ค่อยงามเลยปีเนี้ย เนี่ยเป็นอย่างเงี้ย ปกตินี่จะเขียวออกดอกออกดอกด้วยนะแล้วก็ ใบก็จะเขียวยอดเยอะ ปีนี้ดูแบบเหลืองๆน่าสงสารยังไงไม่รู้ ก็เลยจะมาลองใส่ปุ๋ยที่ทำเมื่อกี้นะ นี่คือมะละกอนะคะ เดี๋ยวมาลองใส่ปุ๋ย มีหลายต้นยิ่งต้นนี้ยิ่งน่าสงสารเนี่ย ต้นนี้น่าสงสารกว่าเพื่อนเลย เดี๋ยวมาลองสูตรนี้กัน นะคะ ดินเขาก็ ที่ตักก็อยู่ข้างล่าง ตอนนี้อยู่ที่ระเบียง ก็จะแหวกลงไปสักหน่อยนึง ประมาณนี้ แล้วก็ตัก ส่วนผสมที่ทำเมื่อกี้นี้ ใส่ลงไป ใส่ลงไป ก็กลบ แล้วก็ ต้นนี้ ใช้มือนี่แหละ ขี้เกียจลงไปเอาที่ตัก ที่ขุด ความขี้เกียจของคน ใส่ลงไป งามๆเด้อ อย่าเอาออกอย่าไม่ต้องการ จะทำไปอย่างนี้ทุกต้นก่อนนะคะ มีมะเขือด้วย มะเขือนี่เพาะเอง ได้ประมาณนี้แหละ ไม่ให้งามเลย มีอยู่สองต้น นั่นต้นหนึ่ง นู่นต้นหนึ่งเห็นไหม นี่ใส่ต้นนี้หน่อย เรียบร้อยแล้วค่ะภารกิจวันนี้ วันหยุดก็ ทำงานที่บ้านอุ้ย เท่านี้ละค่ะ เดี๋ยวไปนั่งกินผลไม้อร่อยๆซื้อมา ที่ซื้อมานะคะ อร่อย โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะที่รับชม ขออภัยนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ เดี๋ยวมาดูสักอาทิตย์ว่า ปุ๋ยที่ใส่เอาไว้ จะมีผลไหมจะทำให้กระถินงามไหมนะคะโอเคนะคะขอบคุณค่ะ